Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็นายช่างมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมีการติดในส่วนไหนบ้างนะครับช่างครับ
อ๋อครับหลักๆนะครับก็จะเป็นจุดสำคัญภายในนะครับก็คือจุดที่เป็น piano black นะครับที่เกิดรอยได้ง่ายทั้งหมดนะครับก็อย่างเช่นชิ้นเล็กๆนะครับที่เป็นแยกกันอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นฟิล์มก็จะแยกชิ้นตามชิ้นงานจริงด้วยนะครับชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
ที่เป็น piano black ภายในทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตัวจอนะครับ นะครับประมาณนี้แล้วก็
ครับ
จะมี ในส่วนของภายนอกนะครับก็จะมีเบ้ามือจับ ทั้งสี่บานนะครับ
อ๋อ ว่ามือจับที่ว่าเวลาเราเปิดแล้วมันจะเล็บไปขูดไปโดนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเบ้ามือจับทั้งสี่บานฝาถังน้ำมันนะครับ
ฝาถังน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีฝาถังน้ำมัน
เวลาเติมน้ำมันมีการกดมีการจับกันช่างก็จะติดให้
ใช่ครับแล้วก็ส่วนของภายนอกนะครับเพิ่มเติมก็จะมีไฟหน้านะครับวันนี้มีไฟหน้า
ครับ ไฟหน้า
ไฟหน้าทั้งสองข้าง
ไฟหน้าสองข้างเวลาเปิดไฟแล้วร้อนแล้วไอ้ฟิล์มที่จะไม่แบบละลายจะหลุดอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ละลายครับฟิล์มตัวนี้ทนความร้อนได้สูงมากนะครับอ่า
อ๋อครับ
กรณีอ่า ตากฝนตากแดดอะไรพวกนี้คือสามารถรองรับได้แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อต่อแสงสว่างที่ทำให้สี
ครับ
drop ลงหรือว่าอะไรเงี้ยคือติดไปแล้วพอฟิล์มเซ็ตตัวเต็มที่แล้วเนี่ยมองไปเหมือนไม่ได้ติดเลยนะครับก็จะช่วยป้องกันของในเรื่องสะเก็ดหิน
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วก็รอยขนแมวในการเช็ดถู
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของโคมเหลือง
โคมเหลืองด้วย
อ่านะครับในป้องกันในของโคมโคมเหลืองอ่าเมื่ออายุการใช้งานหลายๆปีไปแล้วเนี่ยอ่าความเหลืองสิ่งสกปรกทุกอย่างนะครับหน้าฟิล์มจะเป็นตัวรับไว้แทน
ครับ อ๋อ
อ่านะครับเมื่อเวลาฟิล์มหมดอายุแล้วเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ปีภายนอกฟิล์มหมดอายุแล้วเราดึงฟิล์มออกเนี่ย อ่าไฟหน้าก็จะเป็นเหมือนเหมือนตอนเราออกมาใหม่ๆก่อนเหมือนตอนเราก่อนติดเลยนะครับ
มันจะไม่เหมือนสติกเกอร์ที่เราแบบพวกแบบตอนเป็นเด็กติดที่มีคราบกาวติดแน่นต้องมานั่งเอา
ไม่มีครับไม่มีคราบกาวแน่นอน
คัตเตอร์ขูดอะไรไม่ไม่ไม่ต้อง
ใช่ครับไม่มีคราบกาวแน่นอนครับ
อ๋อโอเคครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นส่วนของเสาเสาประตูนะครับอ่าจุดนี้จะเป็น piano black นะครับจะเป็นวัสดุเหมือนกันกับ piano black ภายในเลยนะครับ
อ๋อ
เสาประตู
ครับ
ตัวนี้แล้วก็จะมีไฟท้าย
ไฟท้ายครับช่าง
อ่านี่ครับมันมีไฟท้าย
ครับ
ก็จะมีแยกชิ้นกันเป็นสามส่วนนะครับหนึ่งสองสามนะครับเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับสองฝั่ง
อ๋อ ครับครับ ครับ
ครับวันนี้ก็เท่าเท่านี้นะครับ
โอเคครับได้ครับแล้วฟิล์มของช่างเนี่ยที่ติดเนี่ยเป็นของยี่ห้ออะไรครับ
เป็นของยี่ห้อ X-Shield นะครับอ่านี่โลโก้นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณประมาณของ
ครับ เอ็กซ์ นะครับ
X-Shield นะครับ
ครับ
อ่าครับ
ผมเห็นว่าใน YouTube อะครับเขามีการบอกว่าฟิล์มติดกันรอยเนี่ย มีหลายชนิด
อ่าใช่ครับ
นะครับ มีเป็นแบบไหนยังไงบ้างครับช่างรบกวนให้ความรู้กับเพื่อนๆผมนิดนึงครับ
อ๋อครับ ก็หลักๆนะครับจะจะต่างกันตรงที่อ่าอย่างอย่างของผมเนี่ยใช้ ที พี ยู
ครับ
นะครับ ที พี ยู เนี่ยของผมใช้เกรดตัวความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน
ครับ
นะครับอ่ามันจะมี อีกต่างเกรดกันนะครับต่างเกรดกันก็จะต่างกันในในความยืดหยุ่น
ครับ
นะครับ ความยืดหยุ่นอ่ายืดหยุ่นต่างกันแล้วช่วยอะไรได้นะครับ ฟิล์มที่มีความยืดหยุ่นน้อยนะครับ เวลารับรับแรงกระแทกก็จะยืดหยุ่นได้น้อย นะครับอ่าก็จะซับแรงกระแทกได้น้อยกว่า แล้วการและการติดกันอะไรก็จะเข้ารูปได้น้อยกว่าด้วย
อ๋อ
มีโอกาสที่จะขอบเพเยอ
อ๋อ ครับ
ขอบเปิดได้ง่ายกว่า เพราะว่าฟิล์มเขาไม่ค่อยยืดยืดยืดหยุ่นไม่ค่อยเข้ารูปกับชิ้นงาน
อ๋อ
อย่างชิ้นงานที่เป็นโค้งๆเยอะๆแบบนี้ครับถ้าฟิล์มเขาไม่ไม่รับช่วย
ครับ ครับ
อ่า มันก็จะทำให้เปิดเด้งเพเยอได้แต่ในเรื่องของการป้องกันก็อาจจะป้องกันได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ความสวยงามก็อาจจะต่างกัน
อ๋อ
แล้วก็อ่าถ้าอย่างเกรดต่ำลงไปอีกเป็นเกรด พี วี ซี เกรด พี วี ซี พวกนี้มันจะเป็นสติกเกอร์และจะเป็นในเกรดของสติกเกอร์และ พี วี ซี มันก็จะมีกาวอย่างที่คุณพี่บอกว่า
อ่าอ่าอ่า
เวลาติดแล้วโดนแดดบ่อยๆบ่อยๆเวลาลอกออกเนี่ย อ่าตัวกาวเนี่ยมันจะสมานตัวสติกเกอร์กับตัว วัสดุที่เราติดเนี่ยแทบจะสมานเป็นชิ้นเดียวกันเลย หรือถ้าถ้ายังดึงออกอยู่ก็จะเป็นคราบกาวคราบกาวก็จะกัดวัสดุที่เราติด
ครับ อ๋อ
นะครับ แต่ตั้งแต่เป็น ที พี ยู ที พี เอช ขึ้นไปเนี่ย อ่าพวกนี้จะไม่มีกาว
อ๋อ
นะครับ จะไม่มีกาวถึง หรือถ้ามีเนี่ยก็จะมีแบบเป็นอ่าเป็นขุยๆติดที่ขอบหน่อยๆอย่างเงี้ยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดๆก็ออก แต่จะไม่กัดที่วัสดุแน่นอนนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ แล้วก็จะต่างกันในเรื่องของความหนา
ครับ
อ่าแต่ละเกรดเนี่ยก็จะมีความหนาของแต่ละเกรดอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็อย่างหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน สองร้อยยี่สิบ ไมครอน
ครับ
อ่า แล้วแต่เกรดที่ว่าความหนาของเขา แต่หลักๆส่วนใหญ่เนี่ย อ่าเขาจะภายในเนี่ยจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพราะว่าเรื่องของความสวยงาม
ครับ
หนาเกินไปก็จะไม่สวยภายนอกเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนขึ้นไป
อ๋อเพื่อ protection ได้ดียิ่งขึ้น
ครับผม ใช่ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานของช่างนะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่ม Staria นะครับกลุ่ม บี เอ็ม นะครับแล้วกลุ่มเบนซ์นะครับ สนใจติดต่อนะครับก็ติดต่อที่ช่างได้เลยนะครับ
ครับ
ติดตามผลงานได้ที่ไหนครับช่าง
อ๋อ ก็ที่ Facebook ผมนะครับ ชื่ออ่า SUCHIN อินผู้ชื่อชื่อตรงตรงกับชื่อผมเลยนะครับ แล้วก็ที่เพจนะครับอ่าเพจชื่อร้านชินเคลียร์คลับนะครับอ่าสองช่องทางครับ
ครับ
ติดตามผลงานได้ครับ
ครับ
รายละเอียดการติดต่อก็คืออยู่ที่หน้าเฟซได้เลย
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับช่างที่ให้ข้อมูลครับอ่าเริ่มลุย
ครับ ครับ ครับ
You said never let me go. You said never let me go.
สวัสดีครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการติดตั้งนะครับ ให้กับเราในส่วนที่ช่างได้ชี้แจงไปเมื่อเช้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะขณะนี้ช่างก็จะมาอธิบายพวกเราว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วขั้นตอนการดูแลนะครับรถที่ติดฟิล์มภายในภายนอกในส่วนที่สำคัญนะครับ จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อีกกี่วันถึงล้างได้ อันนี้เป็นคำถามที่เพื่อนๆถาม เดี๋ยวให้ช่างตอบนะครับอ่ะโอเคครับช่าง
ครับ สวัสดีครับ ก็นะครับหลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
โดยมาตรฐานนะครับ อ่า โดยสากลนะครับ ทางร้านทุกร้านเลยเขาจะยึดว่า หนึ่ง สัปดาห์ก็คือ เจ็ด วันเป็นหลักเอาไว้ก่อน แต่ถ้าถ้าเอาแบบละเอียดนะครับ อ่าสำหรับ อ่า ฟิล์มชนิดพวกนี้นะครับสำหรับการจอด อ่า เป็นที่ อ่า ถ่ายอากาศถ่ายเทได้แบบนี้นะครับ
ครับ
สามถึงห้า วันนะครับ หรือสังเกตจาก อ่า ฟิล์มตรงจะมีน้ำเป็นจุดๆอย่างเงี้ยครับ อ่า สังเกตจาก อ่า น้ำพวกเนี้ยถ้ายุบตัวลงไปเนี่ยสนิทแล้ว อ่า ก็ถือเป็นหลักเกณฑ์ว่าโอเคฟิล์มเซ็ตตัวเต็มที่สามารถเข้า car care เช็ดถู ขับขี่ลุยฝนตากแดดได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่จอดแบบว่าอับแสงเลย เช่น อ่า ในคอนโดชั้นใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องขอสักเจ็ดวันขึ้นไปนะครับหรือ
คอนโดชั้นใต้ดิน คือพูดง่ายๆไม่มีแสงแดด
ใช่ไม่มีแสงแดดเลยนะครับหรือ
ครับ
อ่า ให้แบบชัวร์ๆเลยก็คือยึดจากน้ำที่เป็นจุดแบบที่ชี้แจงไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าน้ำตรงนี้ยุบตัวลงไปสนิทหมดเมื่อไหร่ก็คือเป็นอันเซ็ตตัวเต็มที่นะครับ ถามว่าตอนนี้ไปการขับขี่ลุยฝนตากแดดอะไรทัชสกรีนอะไรได้ปกตินะครับ มันไม่ได้หลุดง่ายๆ แต่ว่าแค่ช่วงรอฟิล์มเซ็ตตัวเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเปิดได้ง่ายกว่าตอนฟิล์มเซ็ตตัวไปแล้วก็เลยอยากจะให้ระมัดระวังในช่วงแรกแค่นั้นเองนะครับหลักการก็จะคล้ายๆกับฟิล์มกรองแสงนะครับ
โอเค
แต่จะมีแต่จะเปิดได้ง่ายกว่า เพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ยไม่มีกาวนะครับ การติดตั้งเนี่ยเลยต้องใช้ระบบสุญญากาศเลยต้องรอให้น้ำแห้งสนิทฟิล์มถึงจะติด ติดแน่นเต็มที่นะครับ
อย่างนี้แสดงว่าที่ช่างบอกก็คือว่าหลังจากติดตั้งเนี่ยก็รอให้ทางฟิล์มเนี่ยเซตตัวตามที่ช่างบอกแต่สามารถขับรถออกไปได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาจอดกลางแดดสามวันแล้วถึงจะได้ขับรถ
ไม่ใช่ครับใช้งานได้เลยนะครับแล้วส่วนของทางร้านผมเองนะครับส่วนของทางร้านผมเองลูกค้าก็จะมีคำถามเยอะเข้ามาส่วนใหญ่ก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าแนะช่างบอกว่าติดเสร็จแล้วเอาขับออกไปใช้ได้เลยแล้วสมมุติว่าฉันขับออกไปแล้วไปโดนฝนโดนลมแรงๆแล้วฟิล์มมันเปิดมันเผยออย่างเงี้ยฉันทำยังไงอันเนี้ยร้านของร้านผมเองนะครับอยู่ในการรับประกันด้วยนะครับถ้าการติดตั้งที่ถูกวิธีแล้วได้มาตรฐานเนี่ยอ่า
ไม่ใช่นะฮะ ใช้งานได้เลย ครับ
การลุยขับลุยฝนขับโดนลมแรงๆเนี่ยฟิล์มจะไม่เปิด นะครับ นอกจากว่ามีอะไรไปแกะมันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันถึงจะเปิดนะครับ และยิ่งถ้าเกิดฟิล์มเซ็ตตัวเต็มที่แล้วเนี่ยจะแน่นมากใช้ผ้าเช็ดถูอะไรได้ปกติเลย ครับจะไม่เปิดง่ายๆครับ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ ติดฟิล์มกันรอยเป็นครั้งแรกเนี่ยจะกังวลมากคือเฮ้ยติดไปเดี๋ยวมันจะหลุดง่าย อะไรอย่างเงี้ยครับ ความจริงแล้วแน่นค่อนข้างแน่นนะครับ ดูจากผลงานได้ นี่คือเพิ่งจะติดไปสิบเสร็จไปแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเรียบเนียนไปเลย
จอทัชสกรีนก็ยังใช้ได้ตามปกติ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้มีปัญหาว่ารูดยากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าอย่างนั้นเพื่อความมั่นใจผมลอง test ดู
test เลย ได้เลยครับ ยินดี
นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา test กันครับว่า ตัว display ตรงนี้ นะครับ สามารถที่จะ เอ่อเลื่อน ได้ง่ายหรือไม่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองแตะนะครับ กดได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ กด add new ได้แต่ว่ามือถือผมอยู่ในบ้านนะครับ ก็เลยยัง add ไม่ได้นะครับที่มันขึ้น cancel นี่ไม่มีอะไรนะครับคือมือถืออยู่ในบ้าน ผมแค่จะลองให้เพื่อนๆดูว่า นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ และในส่วนของ ตัว ปุ่มกดต่างๆนะครับ ก็ได้ทำการติดไปแล้วแล้วช่างก็ได้ติดตรงนี้ให้เราด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับตรงที่มือจะต้องมาจับอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะ ลอกจะหลุดได้
อ่าก็ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ ถ้าไม่ไปเกี่ยวมันแรงๆนะ
ครับ ครับ
ครับ
ปุ่มกดตรงนี้ช่างก็ติดให้
อ๋อ ตรงนี้ไม่มีครับในแบบไม่มี
อ๋อเอาไม่ไม่ไม่มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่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 ได้มีทำมีมีมีแค่บริเวณตรง
ใช่ครับ มีเป็นโนแบ็กใช่
ในส่วนเปียโนเฉยๆ
ใช่ครับ
โอเคแล้วสีภายนอก สามารถเคลือบสีได้
ใช่ครับ
ปกติ
ใช่ครับ แต่ว่าอ่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะตัวหน้าฟิล์มเองอ่ะมีความเงามากกว่าแว็กอยู่แล้ว
ครับครับ
ครับ ถ้าเกิดเราไปเราไปอ่าเราไป ล้างรถแล้วเขาจะเคลือบอย่างเงี้ยเคลือบทับไปหรือว่าเขาจะเว้นไปเลยก็ไม่มีผล
ครับ
ครับ เพราะว่าตัวเนี่ยจะสังเกตว่าตัวฟิล์มหน้าฟิล์มจะมีความเงามาก
ครับ
เงามากอยู่แล้วนะครับ ถ้าติดถ้าถ้าไหนที่ติดภายนอกอะไรเงี้ยครับ อ่า ไม่ใช้ล้างรถอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องลงแว็กอะไรแล้ว
โอเคครับ
อ่าครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับช่าง
ครับ
และยังไงติดตามผลงานของช่างนะครับในเพจของช่างที่ช่างได้แจ้งไปในเบื้องต้นอ่าเพื่อนๆก็ลองสนับสนุนนะครับช่างก็ทำงานตลอดเลยนี่ก็ใช้ระยะเวลา ประมาณนะครับห้าชั่วโมงกับผลงานทั้งหมดที่ช่างได้ทำขอบคุณครับช่างครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ